สบายดีจ้าป้าลุงบ่ซื่อๆทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้อีแม่สิมาเฮ็ดหยังกินน้อ
แม่สิแกงหวายใส่ไก่
หวายใส่ไก่ อีแม่กำลังแกะหวายติ
แกะหวายก่อนลูก หวายแม่เฒ่าแปงเอาให้แม่ ยังบ่ทันได้กิน
ติแม่ หวายแม่เฒ่าแปง อีแม่ยังบ่ได้กิน ก็เลยมากินมื้อนี้ติแม่
กินมื้อนี้แหละลูก
หา ให้มื้อใด
ให้มื้อเรามาพู้นแหล้ว
อ๋อ
เรามาได้สองมื้อแล้ว สามมื้อแล้วบ่ โอ้ หัวหน้าทำความสะอาดยังบ่แล้ว
อ๋อ ยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง คันพี่น้องอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งที่ช่องกาหน้าตาอ้นเด้อ
ยังอีกโซนทางพุ่น แป้นนี่ก็สำบายใจจังนะ อยู่สบาย
โซนทางพุ่นเด้อจ้า ยังเหลืออีกโซนพุ้น
พ้องูหนึ่งโต หกลาย
หกลายก็เลยพ้องู
งูสิสุกน้องลุงละ
พะนัง ย่าน งูมันสิตอดมันติ
แกงหวายใส่ไก่
แกงหวายใส่ไก่ติ
นั่นแหละลูก
หัวหน้าไปทำความสะอาดอยู่ อีแม่เราก็ เมนูมื้อนี้ก็สิเฮ็ดแกงหวายใส่ไก่เด้อจ้า
ได้ลูกนี่แหละเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย สาวน้อย
ค่ะ แม่ตอนแลงเฮ็ดคลิปเฮาได้บ่
ได้
อ๋อ
เพิ่นห่วงคลิปเพิ่นอยู่ มื้อวานนี่บ่ได้จักคลิป
คลิปหยัง
แม่บอกเจ้าเด้ว่าหาหดต้นหมอกต้นไม้เด้อ แม่เว้า
โดย นี่แม่เราก็เฮ็ดแล้วเลยเด้อจ้าพี่น้อง นี่ เราก็ทำการหั่นเด้อจ้า หั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆเด้อจ้า จากยาวเป็นสั้น
กินยากเลยลูกเอ้ย
กินยากติหวายนี่
กินยากแล้วมันมีหนามเนาะ
โอเค อันนี้ก็คือไก่บ้านที่แม่เตรียมไว้เด้อจ้า
แกงใส่หวายจ้า
อีแม่เราสิมาแกงใส่กับหวายเด้อจ้า
ตัวใหญ่ได้ตัวละ 100 กว่าบาทพี่น้อง
โตบักใหญ่นะ ใหญ่เนาะแม่
ใหญ่ลูก
ใหญ่สมชื่อ
กินบ่ แม่สิเอาน้อยเดียว แม่แกงบ่หลายดอก
เฮาบ่กินดอก เฮามีไข่ต้มแล้ว
คือบ่กินโตมันโลด
โอ้ กินขามันก็ได้
ปิ้งบ่ลูก กินบ่
กิน
ไข่ต้มเด้จ้ะ
กิน
ไข่ต้มก็กิน
กินสองอย่าง นี่ อีแม่เราก็ทำการ
สิสับจ้า
สับเด้อจ้า สับไก่ โอ้ย อันนี้ก็อีแม่เราก็สับแล้วเลยเด้อจ้า ต่อไปก็สิไปสับประตูมัน
หัวมัน
หัวมัน ไก่มีหัวใจดิ
มีอะไรลูก ตับ มะไข่ลัง
มะไข่ลัง
หัวใจ
โหหัวใจติน่ะ คุณน้อง มันพอแล้วเด้อจ้า มีน้ำแข็งติดมานำ <laughs> อีแม่เราเมื่อยแล้วสาวอ้นก็เลยมาเฮ็ดแทนอีแม่เลยจ้าพี่น้องสาวอ้นเราก็มาซอยหัวสิงไค
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
มาอ้อมไก่สบายหาอ้นพี่น้อง
แล้ว <laughs> สาวอ้นเราก็ทำการซอยยังก็สาวอ้น
ซอยค่ะ
ซอยหัวขาเด้อจ้า ซอยข่า แต่ละอันที่เฮ็ดของกินมานี่ก็ซอยหัวสิงไก่ซอยหัวข่าตลอดเลย ใส่หลายเอาแล้วก็เอาใส่หม้อ แต่ทำความสะอาดแต่เช้าผู้ยังบ่ได้แล้วอีกแหละ บัดมื้อแล้ว เพราะหน้าบ่ได้พักเลย
ลุงมาถ่ายน้อง
<laughs> แม่ปุ้งก็คอยเบิ่งน้องเมฆเด้อจ้าสาวอ้นเราก็สิเฮ็ดของกินไป สาวอ้นเรา ผักหยังนี่สาวฮะ
กล้องเงียงลูก
ผักหยังนี่โอ้สาวอ้น
ผักกาดซอม
ผักกาดซองเด้อจ้าสาวอ้นเราก็ทำการหักมาใส่
ซอม
สอมผัก น้องลุงก็ว่าเบอร์เบอร์นิดหนึ่งขอโทษขออภัยหน่อยเด้อจ้า อ้นเราก็ทำการล้างผักเด้อจ้า
ล้างสองน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อน้ำที่สอง
ล้างสองน้ำตอนที่หนึ่งน้องลุงบ่ได้ถ่ายเด้อจ้า มาถ่ายตอนที่สองเอา ล้างผักให้สะอาดกันมาสะอาดก็กินบ่ได้ นี่ล้างสะอาดเลยเด้อจ้า อันนี้ก็ผักนางตู่เด้อจ้า บัดนี้สาวอ้นแล้วก็สิมาตำหมักเผ็ดเด้อจ้า
ตำข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบื่อแล้วก็ใส่หมักเผ็ดนำใส่ข้าวเบื่อลงไปที่น้องลุงมาไว้เด้อจ้า
พอ
พอแล้ว แล้วก็ตำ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  นี่ก็คือข้าวเบือที่สาวอ้นตำแล้วเลยเด้อจ้า สาวอ้นแล้วก็ทำการใส่แป้งนัวเด้อจ้า
ขนอจ้า
อ๋อขนอ
รสอิหยังรสดี
รสดี
ใส่ลงไปแล้วเราก็สิเอาไปคั่วพี่น้องบัดนี้ค่ะ
แม่นเด้อจ้า
มีใบขี้หูด
ใบขี้หูด
หัวสิงไค
หัวสิงไคแล้วก็ไก่
แล้วก็ข่า
รสดี ข่านำ
แล้วก็รสดี
รสดี
เราก็ไปคั่วมันสุกแล้วเราจึงเอาข้าวเบือลงเด้อจ้า
แม่แล้วก็สิมาตากเครื่องเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ตากผ้าห่มก่อนเลย เพราะว่าผ้าห่มสีฟ้านี่ยาวๆ พี่น้อง อีแม่แล้วก็ทำการตากเด้อจ้า ตากเสื้อผ้า ตากผ้าปูที่นอน ผ้าปูที่นอนของอีแม่เด้อจ้า อีแม่แล้วก็กู้มาซักเด้อจ้า
คือเงียงแท้
แล้วก็มาตากเสื้อผ้าอยู่นี่ต่อเด้อจ้า
เอาไม่แค้นบ่ลูก
สาวอ้นแล้วก็ทำการขั่วเด้อจ้า ขั่วใส่ในหม้อ พอสุกแล้วก็สิเอาข้าวเบือลงเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวเบือที่สาวอ้นตำไว้เด้อจ้า
แล้วมาใส่กับน้ำ
มาใส่ มารวมกับน้ำเด้อจ้า
มันก็สิเทใส่หม้อบัดนี้
เทใส่หม้อ
ไก่เฮาคั่วสุกแล้วก็เทลงไป
ไก่สุกแล้ว เทลงไป นาก็ยังเสียหญ้าบ่แล้วลูก ตั้งแต่เช้าจนมาแลงแล้วเนี่ย โอ้ สิเบิดมื้อแล้ว
เบิดมื้อ เฮ็ดกับข้าวแล้วเนี่ย เฮ็ดกับข้าวแล้วก็พอดี พักผ่อนกินข้าว
มาพี่บาดนี้
หนึ่ง สอง สาม อีแม่ก็ทำการห้อยเสื้อผ้าเด้อจ้า ตากเครื่อง ตากของพ่อนา ตากของเฮานำ ตากของอีแม่นำ
พุ้นถ่ายสาวอ้นพุ้นบัดนี้
อันนี้ก็เป็นหวายเด้อจ้า
หลังจากเอาข้าวเบือลงแล้วก็เอาหวายลงเด้อจ้า
เอาหวายลง
เอื้อยอ้นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้ต้มซะก่อน เพิ่นใส่เป็นแบบนี้เลย แต่อ้นน่ะต้มเอาน้ำออกซะก่อน เพราะอ้นย้านมันขม
โอเค บัดนี้สาวอ้นก็มาใส่แป้งนัวเด้อจ้า หรือว่าเอิ้นว่า
ผงชูรส
ผงชูรส กว่าแล้วล่ะ โชว์ ต่อไปสาวอ้นเราก็สิมาใส่ปลาแดกเด้อจ้า แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องปลาแดกเลย
ตองเพื่ออันนั้น มันจึงบ่แงะก้างปลาเด้อพี่น้องเด้อ มันจึงบ่แงะ
แม่น
กินเฮาจึงแซ่บ
นี่ก็สาวอ้นตองปลาแดกแล้วเลยเด้อจ้า ก็ทำการใส่ผักตัวที่สาวอ้นซ่อมเด้อจ้า
ผักกาดซอม
ผักกาดซอมเด้อจ้า
ถ้าอันนะ ทางที่ค่ะ ทางไทยเพิ่นก็เอิ้นผักกวางตุ้ง
ฮะ ผักกวางตุ้ง
แม่น
กวางตุ้ง กวางตุ้ง
หลังจากสุกแล้วอ้นก็สิมาใส่ผักนางตู่ต่อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักนางตู่ลงไป จากนั้นก็ทำการขลุน แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมหวายใส่ไก่ ใส่ผักกาดตุ้งพี่น้อง
อ้าว ไปปิดแม่ ไปปิดแม่
มันนี่อ้นก็สิมาปิ้งไก่ต่อเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งไก่ให้น้องลุงพี่น้อง ก็อยากกินปิ้งไก่ ปิ้งขามันให้เพิ่น เพิ่นอยากกิน เอือบใส่ขนออย่างเดียวพี่น้อง บ่ได้ใส่หยัง อ้ายกะน้าก็ทำความสะอาดหมดมื้อหมดเว็น จนว่าแป้นเอิดเติดเลย สะอาดขนาดเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดพุ้น สะอาด ไก่กะเริ่มสิสุกแล้วเด้อพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว เหลืองคักบ่พี่น้อง ปิ้งไก่น้องลุง เบิ่งอ้ายกะน้าเพิ่นทำความสะอาดพี่น้อง แป้นคักปานหยัง ยังแต่ในจุ่มหั่นแหละน้อยหนึ่ง พื้นนี่ให้เฮาเด้ออ้นเด้อ เขาสิถิ่มเด้อ ขอพื้นเด้ออ้นมาดังกว่าพี่น้อง มันหก อ้ายกะน้าเพิ่นสิเก็บจูด อ้นละสิเอาเมือไว้ดังฟืนดังไฟ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เอาหันมาหาแม่ปุ้งก่อนพี่น้องบัดนี้
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปจริงไปเบิ่งช่องอ้นน้อยมหาไซเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนเข้ามารับชมช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย